ยมันเกินไปแล้ว มันเกินL50ไปแล้ว เอ้ย โอ้ไปเสยเลย ว้า ว้า โอ้ย เกินเลเวลอยู่ละเจ้าว่า โอ้ยเบาะเว้ยโยมย่าๆที่แถวว่า เอามาอีก นี่ นี่ เป็นจังได้ล่ะรอบตัดมาอีกแล้วเป็นจังได้คักว่าล่ะนี่ คักอยู่ว่าล่ะ โอ้ยมันก็โหดกักเลยวะ นี่เดินเนี่ยนี่รอบประมาณ 2,000 2,100 กะ โบ้ขนาดเจ้าว่ะ แถวนี้ทีมงานL50หลายฮะ ทีมงานวัยรุ่นเฮา นี่เบิ่งโกบบินมานี่ โอ้ย เดิมๆมันมาที่แลนเนี่ย ขับเองซ่อมเองเนาะ เฮ็ดลงไป อะไรเขามีเป็นปุ่ม ไว้แต่มันห่างง่ายมันบ่กล้าอยู่มาพ่อ8-9 ปีดอกเว้ย คันนี้แม่ มันก็สิคักเติบแล้วเด้อนี่รถคันนี้มันบ่แม่น SP เด้ครับ โอ้แน่นอนของเขาอยู่ อ้าวฝานบางๆมา โอ้คักหลายแต่ว่า เข้าฮ่ม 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 อุ้ย เอา เข้าฮ่ม เข้าฮ่มจักคราวกัน สิแล้วไวโพด สิบ่ได้ถ่ายดน